ทุกคนที่พระเยซูทรงแตะต้องต่างได้รับการอวยพร
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พระเจ้าทรงอวยพรสิ่งที่คุณแตะต้อง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ แปด พระยาเวห์จะทรงบัญชาพระพรให้แก่ช้างของท่าน และทุกสิ่งที่มือท่านทำ และพระองค์จะทรงอวยพรท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน
คุณเคยฟังเรื่องราวของกษัตริย์ไมดัสหรือไม่ ที่เมื่อมือของเขาแตะต้องสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายเป็นทองคำ เขามีความปรารถนาให้ทุกสิ่งที่เขาแตะต้องกลายเป็นทองคำ แล้วความปรารถนาของเขาก็กลายเป็นจริง เมื่อเขาแตะต้องอาหาร ต้นไม้ในสวน สิ่งของในพระราชวัง สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นทองคำ แต่หลังจากนั้นเขาได้กอดพระธิดาอันเป็นที่รักของเขาและทันใดนั้น เธอก็กลายเป็นรูปปั้นทองคำ เรื่องนี้กลับกลายเป็นเรื่องน่าเศร้า สำหรับวิธีการของพระเจ้านั้นดียิ่งกว่า และไม่มีผลกระทบข้างเคียงใดๆ พระองค์ประสงค์ที่จะอวยพรทุกสิ่งที่คุณแตะต้อง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรมายังคุณ และบรรดากิจการที่คุณทำนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะแตะต้องสิ่งใด หรือกระทำการงานใดๆ พระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรลงมาเหนือสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของ หรือธุรกิจการงาน ดังนั้นหากคุณแตะต้องลูกๆของคุณ เขาจะได้รับการอวยพร หากคุณแตะต้องกีตาร์ของคุณ การเจิมเหนือเสียงเพลงจะหลั่งไหลออกมา หากคุณแตะต้องธุรกิจของคุณธุรกิจก็จะมั่งคั่ง เมื่อคุณแตะต้องคนเจ็บป่วย เขาจะได้รับการรักษาให้หาย เมื่อคุณแตะต้องบางคนที่ขาดแคลนอยู่ เขาจะได้รับการเติมให้เต็ม ในพระคัมภีร์ทุกสิ่งที่พระเยซูแตะต้องจะมั่งคั่ง พระองค์ทรงแตะต้องตาของคนตาบอดสองคน แล้วตาของเขาก็สว่างขึ้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้า ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พระองค์ทรงแตะต้องและเปิดโลงศพของบุตรชายของหญิงม่าย แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ด ข้อ สิบสองถึงสิบห้า พระองค์ทรงแตะต้องคนโรคเรื้อน และโรคนั้นก็หายไป ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่ง ข้อ สี่สิบถึงสี่สิบ สอง ภายใต้กฎเกณฑ์แห่งธรรมบัญญัติ ไม่มีใครสามารถแตะต้องคนโรคเรื้อนได้ เพราะเขามีมลทิน หากคุณสัมผัสสิ่งที่มีมลทิน คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีมลทินไปด้วย แต่เมื่อพระเยซูแตะต้องคนโรคเรื้อน และมลทินนั้นกลับกลายเป็นความบริสุทธิ์ ทุกคนที่พระเยซูทรงแตะต้องต่างได้รับการอวยพร และพระเยซูทรงสถิตในคุณโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งใดที่คุณแตะต้องจะได้รับการอวยพรเช่นกัน พระองค์ทรงจ่ายราคาเพื่อคุณจะได้รับการอวยพรนี้ พระหัตถ์แห่งความรักของพระองค์ที่ถูกตรึงไว้ที่กางเขน จะนำมาซึ่งการอวยพรไปยังคนอีกมากมาย และเพื่อที่วันนี้พระเจ้าจะทรงสามารถบังคับบัญชาพระพรไปยังบรรดากิจการที่คุณทำ
เพราะพระเยซูทรงสถิตในคุณโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่คุณแตะต้องจะได้รับการอวยพร
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานพระพรมาเหนือชีวิตของลูก ครอบครัวของลูก การงานที่ลูกทำ และทรงอวยพระพรให้ลูกสามารถเป็นพรกับผู้อื่นได้ ลูกเชื่อและรับไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน